ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม Clash of Clans นะครับผมวันนี้ก็อยู่อีเวนต์ Dungeon Clash of ดราก้อน นะครับผมโอเคสูตรนี้จะตีไงให้ได้3ดาวเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมโอเค let's go โอเคครับผม ก็หลังจากเราเข้ากันมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราก็เขย่าตรงกลางไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงทันด้านข้างนะครับผมแล้วก็ฟ้าผ่าไปเลยนะครับผมใช้3ขวดนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราใช้บอลลูนนะครับใช้3ลูกเพื่อเช็คกับดักนะครับผมแล้วก็ลง มังกรสายฟ้าไปเลยนะครับ2ตัวตามด้วย มังกรน้อยนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้เครื่องยิงหินมันพังไปแล้วเดี๋ยวเราจะลงไอ้มังกรเพลิงนรกเพื่อเอาบ้านนะครับผม แล้วก็เตรียมน้ำยาล่องหนดีๆนะฮะ สูตรนี้อาจจะต้องแบบลงเร็วเพื่อทำเวลานิดนึงนะฮะเพราะว่า เวลามันอาจจะช้านะครับผม โอเคลงเลยนะครับผม ล่องหนไป เรารอลุ้นให้มังกรสายฟ้าเป่าป้อมตรงนั้นให้แตกนะครับผม โอเคแล้วเราก็ลงล่องหนให้มังกรเพลิงนรกอีกโอเคบ้านแตกไปแล้วนะครับผมทีนี้เราก็ลงควีนเลยนะครับผมกด ulti ทันทีเลยแล้วก็ลงคิง นะครับตรงแคนนอนนะครับผมแล้วกด ulti นะครับเพื่อเข้าเลย แล้วควีนเราจะโดนมังกรแล้วก็โดน เครื่องยิงหิน ทุ่มใส่นะครับเราอาจจะต้องลงเจเลยนะครับผมแล้วก็กด ulti ครับผมโอเคเครื่องยิงหินพังไปแล้วนะฮะ บางโอกาสเครื่องยิงหินก็จะแตกบางโอกาสเครื่องยิงหินก็ไม่แตกนะครับผมโอเค หลังจากนั้นเจ๊ก็จะเข้ามาเราก็จะลงน้ำยาค้างคาวนะครับผม โอเคเราก็ฟ้าผ่าตรงทางด้านล่างตรงเครื่องยิงหินนะครับผม ฟ้าผ่าแล้วก็เขย่านะฮะ ฟ้าผ่า4ขวดแล้วเขย่า1ขวดหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ บอลลูนนะครับเช็คกับดัก2อันนะครับผมแล้วก็ลง ที่มีหมดเลยแล้วก็เหลือมินเนี่ยนไว้นะครับผม ฝั่งตรงเสาไฟเราก็รอลุ้นให้คิงเรายังไม่ตายนะครับผมโอเคเราลงปูต้องปรับเป็น โหมด ล่องโหมด อากาศนะครับผมแล้วก็กด ulti นะครับเพื่อ heal ให้ฮีโร่นะครับผม โอเคหลังจากนั้นก็จะมารวมกัน ตรงด้านกลางนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้เครื่องยิงหินตรงด้านล่างนะครับผมสนใจมังกรเราจะลงมินเนี่ยน ตรงป้อมธนูนะครับผมโอเคเดี๋ยว รอฮีโร่ขยับมา อีกสักนิดนึงนะฮะ โอเค หลังจากนี้เราก็เตรียมตัวลงมินเนี่ยนเลยนะ โอเคครับผมก็ได้3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ